ข่าวดีเรื่องของค่าแรงที่จะเริ่มในอีกไม่กี่วันคือ 1 ตุลาคมนี้กับค่าแรงขั้นต่ำ 9 อัตราด้วยกันท่านโฆษกฮะ
ครับผมตรงนี้ก็มีการประชุมกันแล้วก็ผ่านคณะรัฐมนตรีมีมติเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นทางการวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับก็จะเป็นค่าแรงขั้นต่ำจากเดิมที่เราใช้อัตราเดียวกันทั่วประเทศจากนี้เราก็จะแบ่งเป็นโซนนะครับทั้งหมดเนี่ยเป็น
ครับ ฮะ
9 โซนนะครับซึ่งก็จะมีเรื่องของการ ปรับเนี่ยตั้งแต่ 8 บาทถึง 22 บาท
ครับ
นะครับแล้วก็จำนวน ที่มากที่สุดต่อวันเนี่ยนะครับก็คือ354 บาท
ครับ
นะครับต่อวัน
3จังหวัดเท่านั้น
ใช่ครับแล้ว
ชลบุรีระยองภูเก็ต
ครับแล้วก็ที่ต่ำสุดก็จะอยู่ที่328
ครับ
บาท
ฮะ
นะครับถามว่าตรงนี้เนี่ยมาจากไหนในส่วนของการที่ว่าจังหวัดไหนควรจะได้อัตราเท่าไหร่อย่างไรนะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามีการพิจารณาเนี่ยแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับไม่ใช่ชุดเดียวแต่ว่า77
ครับ
ชุด
โอ้
77 ชุดเนี่ยฟังดูแล้วตัวเลขคือ77 จังหวัดนั่นแหละ
ฮะ
นะครับแต่ละชุดเนี่ยก็จะเข้าไปพิจารณากันทั้งในส่วนของฝ่ายลูกจ้างฝ่ายนายจ้างแล้วก็ฝ่ายรัฐด้วยนะครับเพื่อที่จะหาข้อสมดุลให้ได้ดีที่สุดนะครับเพราะแน่นอนครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอัตราขั้นต่ำเนี่ยสูงเกินไปผู้ประกอบการเขาก็บอกว่าโอ้
รัฐบาล ฮะ ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ต้นทุนเขาไม่ไหว
ฮะ
นะครับแล้วเขาก็อาจจะมีการพูดด้วยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาอาจจะต้องนำเงินที่เขาคิดว่าต้องลงทุนเนี่ยไปเพิ่มเรื่องของเครื่องจักรแล้วก็ลดในเรื่องของปริมาณการ
โอ้
จ้างนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็เข้าใจในส่วนของการที่ว่าค่าครองชีพในปัจจุบันมีการปรับตัวสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการที่ว่าจะให้
ใช่
ประชาชนสามารถที่จะอยู่ได้ตรงนี้เนี่ยก็ควรที่จะต้องมีสมดุลที่ดีนะครับอยู่ได้ทั้งสองฝ่ายนะครับตรงนี้ก็เลยว่าเป็นคณะกรรมการทั้ง77
ครับ
คณะเนี่ยมีมติร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ในเรื่องของต้นทุนการผลิตดัชนีค่าครองชีพเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของราคาสินค้าบริการรวมทั้งถึงสภาพทางสังคมและเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยมีการโฟกัสมีการคาดคะเนกันว่าจะเป็นอย่างไรจากนี้ไปนะครับตรงนี้เลยเป็นตัวเลขที่ออกมาแล้วก็ต้องบอกว่าทุกคนให้การยอมรับ
ฮะ ฮะ
นะครับแล้วก็บนพื้นฐานของการที่เรียกว่าทุกคนเนี่ย มีความเสมอภาคกันในการที่จะแสดงความคิดเห็นแต่เมื่อเป็นมติออกมาในที่ประชุมเนี่ยก็คงต้องยึดตามนั้น
ครับ ฮะ
นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะได้ประโยชน์กันทุกประเทศทุก
ทุกกลุ่ม
จังหวัด
ฮะ
นะครับในประเทศไทยเริ่มตั้งแต่วันที่
1 ตุลาคมนี้
1ตุลาคมเป็นต้นไปครับ
ครับก็9อัตราด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าพอออกมาช่วงนี้ท่านโฆษกมันก็ เถียงไม่ได้นะมันก็มีข่าวในมุมนึงว่าเอ๊ะ ปลายรัฐบาลแบบนี้มาขึ้นค่าแรงช่วงแบบนี้การเมืองไหมเนี่ยท่านโฆษก <laughs> เอาอย่างนี้ถามตรงๆเลยเนี่ย
จริงๆถ้าการเมืองผมคิดว่าคงขึ้นเยอะกว่านี้แหละ นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าคณะกรรมการ
ฮะ
77 คณะเนี่ยนะครับไม่ใช่มีการเมืองอย่างเดียวแน่นอนนะครับเป็นในเรื่องของการที่ว่าพิจารณาจากค่าครองชีพอย่างที่ผมบอกอัตราเงินเฟ้อแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้น คงไม่ใช่เป็นประเด็นการเมืองแน่นอนนะครับเป็นประเด็นที่รัฐบาลต้องการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนให้สามารถที่จะอยู่ได้
ฮะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยธุรกิจเราก็สามารถที่เดินไปได้ด้วยขีดความสามารถที่เรียกว่าค่าแรงไม่ได้สูง
ครับ
ไปจนขนาดที่เรียกว่าผู้ที่จะลงทุนไม่ใช่เฉพาะ คนไทยอย่างเดียวนะครับต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนก็จะมองด้วยว่าอันนี้เนี่ยเป็นต้นทุนที่เขาสามารถรับได้
ฮะ
แล้วก็ทำให้นักลงทุนมา พอนักลงทุนต่างชาติมา หรือว่าในประเทศเพิ่มการลงทุนมากขึ้นเนี่ยคนไทยเราก็ได้ประโยชน์อยู่แล้ว